สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่สี่ค่ะ บทที่สี่มีชื่อเรื่องว่าตามหา ก่อนอื่นนะคะ เราไปรู้จักกับคำศัพท์ในบทที่สี่ของเราเลยค่ะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ และรอบที่สองเนี่ยให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพรวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กลุงกลิง รอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพรวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กลุงกลิง เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ตามหา ภูผา หาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ภูผา ผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผา ผูกกระพรวน ที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกลุงกลิง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันทีรอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ตามหา ภูผา หาอ้อย ไปให้ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผา เดินหา ลูกช้าง ภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ภูผา ผูกกระดึง ที่ คอใบโบก ภูผา ผูกกระพลวน ที่คอใบบัว กระดึง ดังโป๊กเป๊ก กระพลวน ดังกลุงกลิง เวลา ใบโบก และ ใบบัว หายไป ภูผา จะได้ ตามหา ใบโบกและใบบัว ได้ทันที สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จบไปในก็จบแล้วนะคะในบทที่สี่เจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะ